โอ้โห นี่มันวิกเหรอเนี่ย และกุลองกุงชุดคอสเพลย์จ้า
และเป็นชุดจากเรื่อง kpopdemonhunters
ชุดรูมิเพลง Golden จ้า
มาเริ่มที่วิกเลย วิกจะเป็นวิกทองมือทั้งหัวนะคะ ก็เซตออกมาให้เป็นวิกแบบรูมิ แล้วก็เปียก็คือยิ่งใหญ่อลังการถามว่าหนักหัวไหมก็คือเข้าร้านนวดได้เลย
ชุดตัวในก็จะเป็นชุดสีขาวแล้วก็แต่งขอบสีทอง
จะมีซิปดาวตรงกลางอกแบบนี้ แล้วก็ชุดจะเป็นเอวลอยเซ็กซี่ กางเกงขาสั้นที่สั้นมาก แล้วก็จะมี detail แต่งเลื่อมข้างๆ แบบนี้เวอร์
เครื่องประดับตรงเอวนะคะ ตรงนี้บอกค่ะว่าจะไม่ได้เป๊ะตาม character นะคะ เพราะว่าเป็นงานโมฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่มันคล้ายคลึงใกล้เคียงกัน
ต่างหูครอบจ้าวิธีการใส่ก็คือไม่ต้องติดไม่ต้องอะไรก็คือแค่ครอบหูแค่นั้นก็คือสวยแล้วจบหูมีแค่นี้แต่ต่างหูก็คือมีเป็นร้อย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันใส่ประดับเข้าไปเพื่อความสวยเพราะประดับผมดอกไม้สีทองยังไงล่ะ ดอกเหล่านี้ก็จะเอาไว้ติดตกแต่งตามเปียผมของตัวละครนั่นเอง เราเก็บ detail ไปยันเล็บเลยค่ะ นี่คือเล็บปลอมลาย golden ของรูมิ และตัวเอกของเราอยู่ตรงนี้นั่นคือแจ็คเก็ตตัวนอกนั่นเอง เธอดูความเลื่อมนี้ก่อนหัวไหล่ทั้งสองข้างก็เป็น detail ปักแบบแน่นๆละเอียดละเอียดซองโซ่พบ prop ประดับประดับอะไรทุกอย่างคือเป๊ะเก็บมาหมด แต่ละกลางอกตรงนี้เมื่อติดกระดุมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้จ้า อีกสิ่งหนึ่งสุดท้ายจะพลาดไม่ได้นั่นคือเกราะตรงบ่าตรงไหล่ something สักอย่าง เมื่อติดออกมาแล้วก็จะครบสมบูรณ์ completely เป็นรูมิได้เลย และสำหรับงานโคโคโรที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆที่มาหารูมิคนนี้โอ้ยปลาบปลื้มใจถึงแม้ไม่ได้ขึ้น stage เพราะไม่มีความสามารถแต่ว่าก็รักทุกคนมากๆที่มาหากันยังไงงานหน้าไปงานไหนอีกก็มาหากันได้นะจ๊ะ